จะรู้ได้ยังไงว่าถูกหลอกให้ลงทุนหรือเปล่า ธรรมดาคนโกงเนี่ยเขามีวิธีการชักชวนให้เราลงทุนยังไง จะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ที่เราลงทุนแล้วหรือกำลังตัดสินใจลงทุนเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ดีจริงหรือเปล่า ฟังคลิปนี้จนจบคุณจะได้คำตอบครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawนะครับก็อยู่ในช่วงของกฎหมายน่ารู้ ผมเองเนี่ยเป็นทนายความที่ว่าความโดยเฉพาะในคดีอาญาเนี่ยมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้ว คดีฉ้อโกงเนี่ยเป็นคดีที่ผมเจอบ่อยมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ผมเป็นฝ่ายโจทก์ฟ้องคดีเขาเอง หรือว่าเป็นฝ่ายจำเลยต่อสู้คดี ซึ่งส่วนใหญ่การฉ้อโกงกันเนี่ยมาจากการที่หลอกให้ร่วมลงทุนในธุรกิจต่างๆ หากคุณเอาเงินมาลงเนี่ยคุณจะได้รับผลกำไรตอบแทนตามจำนวนที่เขากำหนด ถึงเวลาไม่ได้รับเงินคืนตอบแทนเนี่ยก็มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันข้อหาฉ้อโกงนะครับวันนี้ผมเลยได้เอาสรุปมาให้เพื่อนๆได้รับฟังว่าธรรมดาแล้วรูปแบบ pattern ของการฉ้อโกง หรือการหลอกให้ลงทุนเนี่ยมันเป็นยังไง เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยจะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจตัวเองก่อนที่จะไปลงทุนกับใครว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นการลงทุนจริง หรือเราถูกหลอกให้ลงทุนก่อนอื่นที่ต้องพิจารณาเลยนะครับคือผลกำไรสูงเกินสมควรหรือเปล่า ธรรมดามิจฉาชีพหรือว่าคนที่เขาจะโกงเราเนี่ยมักจะตั้งผลกำไรที่มันจะได้จากการลงทุนเนี่ยสูงเกินกว่าที่มันควรจะเป็นไปได้ครับคำว่าสูงเกินควรเนี่ยคุณฝากธนาคารคุณได้ดอกเบี้ยแค่ประมาณหลัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยตามกฎหมายที่สามารถคิดได้กรณีปล่อยเงินกู้คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณลงทุนอะไรก็แล้วแต่ปีหนึ่งได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าคุณเก่งมากแล้วนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับที่จะปีหนึ่งได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นธุรกิจไหนก็ตามที่มันได้กำไรปีหนึ่งเกินกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยผมคิดว่ามันแปลกๆแล้วมันค่อนข้างที่จะยากแล้วแต่มันก็ต้องดู nature ของธุรกิจนั้นด้วยนะครับในการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่มีอะไรง่ายๆขนาดที่ว่าการันตีผลได้ผลกำไรเยอะๆอย่างแน่นอนนะครับถ้าคนไหนบอกว่ากำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนได้อย่างแน่นอนเนี่ยผมการันตีได้เลยว่าพวกนี้โกงทั้งนั้นนะครับยิ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยไม่ต้องไปคิดมากเลยครับคุณถูกหลอกแน่นอนประเด็นที่สองนะครับเรื่องผลกำไรเกินควรเนี่ยส่วนใหญ่มิจฉาชีพเนี่ยมักจะการันตีว่าไม่ขาดทุนแน่นอนได้ผลกำไรอย่างแน่นอนสำหรับผมที่เป็นคนทำธุรกิจเหมือนกันเนี่ยมันไปบอกไม่ได้หรอกว่าการทำธุรกิจอะไรอ่ะมันจะได้กำไรอย่างแน่นอนไม่มีการขาดทุนธุรกิจขนส่งก็อาจจะเกิดเจออุบัติเหตุได้ธุรกิจทนายก็อาจจะเจอช่วงที่ศาลปิดขึ้นว่าความไม่ได้มันไม่มีธุรกิจอะไรหรอกที่มันสามารถการันตีผลกำไรได้อย่างแน่นอนขนาดนั้นนะครับถ้าคนที่ชักชวนให้คุณลงทุนเนี่ยบอกว่าไม่มีขาดทุนแน่นอนผลกำไรอย่างเดียวและผลกำไรเยอะเวอร์เนี่ยให้มั่นใจไว้ได้เลยครับว่าโกงแน่นอนแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าระยะเวลาในการตอบแทนเนี่ยมันเร็วมากเลยนะครับธรรมดาธุรกิจเนี่ยเวลาเอาเงินไปลงทุนแล้วเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งกว่าที่จะได้รับเงิน return กลับมานะครับถ้าธุรกิจไหนที่บอกว่า สิบห้า วันได้ผลตอบแทน สามสิบ วันได้ผลตอบแทนเนี่ยจากประสบการณ์ที่เป็นทนายมาผมไม่เชื่อค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าฉ้อโกงแน่นอนครับข้อที่สองที่คุณจะต้องถามตัวเองนะครับเวลามีคนมาชวนให้ลงทุนเนี่ยคือทำไมเขาจะต้องเอาเงินจากเราไปลงทุนนะครับคือสมมุติว่าจากข้อหนึ่งเนี่ยธุรกิจเขาเนี่ยผลกำไรตอบแทนดีมากเลยระยะเวลาตอบแทนก็รวดเร็ว มีแต่กำไรไม่มีขาดทุน คุณต้องคิด reverse กลับไปว่าแล้วทำไมเขาต้องเอาเงินคุณมาลงทุนนะครับในเมื่อธุรกิจเขาดีขนาดนั้นทำไมเขาไม่ไปกู้ธนาคาร หรือเขาไปหาแหล่งเงินทุนอื่น ที่อาจจะไม่ต้องมาแบ่งปันผลกำไรให้กับเรา ไม่ต้องให้เราเข้ามาเป็นหุ้นส่วนหรือเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วย มันมีเหตุผลแค่ไหนที่เขาจะต้องมาเอาเงินจากเรานะครับข้อที่ สาม คือแผนงานความเป็นไปได้ ธุรกิจต่างๆเนี่ยที่บอกเอาเงินเราไปแล้วจะได้ผลกำไรนู่นนี่นั่นเนี่ยมันจะต้องมีแผนงานต้องมีความเป็นไปได้ด้วยนะครับว่าเงินที่เอาไปเนี่ยจะไปซื้อเครื่องจักรนะครับจะไปลงทุนสั่งของมาจากต่างประเทศ จะไปลงทุนจ้างคนงานจะลงทุนทำอะไรมันจะต้องมีแผนว่าเงินที่ลงไปเนี่ยมันทำอะไร แล้วต้องดูว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นยังไง ซื้อเครื่องจักรมาแล้วกำลังการผลิตจะเท่าไหร่นำเข้ามาแล้วจะส่งออกที่ไหนระยะเวลาในการนำเข้าเป็นยังไง ขั้นตอนในการนำเข้านำเข้ากับบริษัทไหนนะครับแล้วเราก็ต้องเอาข้อมูลที่เขาแจ้งกับเราเนี่ยไปศึกษาข้อมูลเปรียบเทียบนะครับว่าเอ๊ะเครื่องจักรตัวนี้ราคามันเท่านี้จริงไหมมันจะมีกำลังผลิตเท่านี้จริงไหมสินค้าประเภทนี้เอามาแล้วมันขายได้หรือเปล่า สิ่งที่เขาเสนอมาสิ่งที่เขาบอกว่าจะเอาเงินเราไปทำเนี่ยมันมีความเป็นไปได้แค่ไหน มันจะไปทำผลกำไรอย่างที่เขาพูดได้จริงหรือเปล่านะครับข้อที่ สี่ ที่สำคัญมากเลยคือความมีตัวตนของธุรกิจ ธุรกิจบางประเภทที่มาเสนอเราเนี่ยนะครับหน้าร้านก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะครับหลักฐานสัญญาอะไรต่างๆ ที่จะไปทำคู่ค้าก็ไม่มี หรือก็เป็นแค่ร้านเช่าเล็กๆ ลูกจ้างก็มีอยู่ไม่กี่คนน่ะคู่ค้าที่เกี่ยวข้องก็ไม่ปรากฏชื่อ สินค้าและบริการคืออะไรก็ไม่แน่ชัด ไม่มีอะไรเลยเน้นหาคนมาร่วมลงทุนอย่างเดียวเนี่ยโหอันนี้ฉ้อโกงแน่นอนนะครับหรือเวลาเราถามถึงเรื่องความมีตัวตนของธุรกิจหรือลักษณะธุรกิจเนี่ยก็ตอบไปโน่นเลยนู่นอยู่ต่างประเทศ forex อะไรพวกเนี้ยพวกนี้คือการอ้างอะไรที่ตรวจสอบไม่ได้ตรวจสอบยาก อ้างว่าเป็นเรื่องใหม่ อ้างว่าเป็นความลับเนี่ยโอ้โหพวกนี้ฉ้อโกงทั้งนั้นนะครับข้อที่ ห้า คือการเร่งรัดให้ลงทุนผิดปกติ พวกมิจฉาชีพเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าพี่ถ้าพลาดไปเนี่ยมีคนรออยู่เยอะเลยนะ ถ้าพี่ไม่ลงตอนนี้โอ้โหมันเสียโอกาสเลยนะ ถ้าพลาดตรงนี้ไปเนี่ยมันทำไม่ได้แล้ว พวกมิจฉาชีพก็จะใช้วิธีนี้นะครับมันก็เกี่ยวพันกับข้อ สอง ว่าทำไมต้องเอาเงินลงทุนเรา ถ้ามันดีขนาดนั้นเขาน่าจะหาเงินลงทุนได้เองแล้วไม่ต้องมารอเราเป็นงวดสุดท้าย แล้วถ้าเกิดว่าเร่งรีบให้เราตัดสินใจเนี่ยส่วนใหญ่โกงทั้งนั้นนะครับอ่ะต่อมาข้อ หก อันนี้เจอบ่อยนะครับให้ลงทุนเพิ่มแล้วก็ให้ลงทุนต่อ สมมติว่าคุณลงทุนไปแล้ว หนึ่งล้านบาท พอเขาบอกว่าเดี๋ยวจะได้กำไร หนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น บาทภายใน หนึ่ง เดือน พอครบ หนึ่ง เดือนก็บอกว่าพี่ลงต่อเลยเดี๋ยววันนี้พี่เอาไป ห้าหมื่น บาทก่อนไอ้ล้านหนึ่งเนี่ยพี่ลงต่อเดี๋ยวเดือนหน้าพี่ก็ได้เอาแล้วพี่ลงเพิ่มอีกมันมีโปรเจกต์ใหม่มาพี่ลงเพิ่มอีก ห้าแสน พี่ลงเพิ่มอีกล้านหนึ่งรอบหน้าก็จะได้ผลกำไรทวีคูณคือรูปแบบของมิจฉาชีพนะครับแรกๆเขาจะให้ผลกำไรคุณก่อนพอเขาให้ผลกำไรคุณเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกว่าไอ้ต้นเงินที่คุณลงมาเอาไปลงต่อแล้วเขาก็จะชวนให้คุณลงเพิ่มแล้วพอคุณลงเพิ่มไปเรื่อยๆจนจนคุณไม่มีตังค์ลงเพิ่มแล้วความมันจะค่อยโป๊ะแตกนะครับว่าสรุปแล้วไม่ได้เอาเงินของเราไปลงทุนจริงทุกวันนี้ทำคดีฉ้อโกงแทบจะไม่ต้องสอบข้อเท็จจริงครับ pattern มันเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับข้อที่ เจ็ด ชักชวนให้เราไปหาคนอื่นมาลงทุนนะ <laughs> อันนี้ตัวดีเลยเพราะว่าธุรกิจประเภทนี้เขาไม่ได้เอาเงินเราไปลงทุนจริงๆเขาเน้นเป็นแชร์ลูกโซ่ก็เหมือนว่าเอาเงินคนเก่ามาจ่ายคนใหม่สักพักเขาก็จะถามเราแล้วเขาจะชวนให้เราลงเพิ่มใช่ไหมมันมีโปรเจกต์ใหม่มาเนี่ยลูกค้ามีออเดอร์รออยู่เพียบเลยผมไม่มีเงินไปเอาของพี่เอาเงินลงหน่อยอ่ะพอพี่ไม่มีเงินลงเฮ้ยพี่ไปเอาเงินแฟนมาพี่ไปเอาเงินที่บ้านมา พี่ชวนเพื่อนมาหน่อยสิอ่าแบบนี้แหละครับก็เป็นรูปแบบของมิจฉาชีพที่จะพยายามขอให้เราชักชวนคนอื่นมาร่วมลงทุนเมื่อเงินเราหมดนะครับแล้วเราเองก็จะซวยโดนข้อหาฉ้อโกงไปด้วยถ้าเวลาเกิดคดีขึ้นมานะครับโดยจะบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมให้เปอร์เซ็นต์พี่ด้วยเนี่ยโอ้โหพวกนี้โกงทั้งนั้นนะครับข้อที่แปดก็คือโอนเงินไปบัญชีใครธุรกิจพวกนี้บางทีน่ากลัวนะครับให้โอนเงินเนี่ยบริษัทก็ไม่มีโอนเงินมีชื่อเมียบ้างชื่อลูกบ้างชื่อใครที่ไม่เกี่ยวกับบริษัทไม่ใช่ชื่อตัวเองบ้างเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้โกงทั้งนั้นถ้าเป็นธุรกิจที่เขาทำธุรกิจจริงเนี่ยมันก็ต้องมีการระบบเสียภาษีระบบอะไรที่ต้องชำระเงินเข้าบริษัทถูกต้องตามกฎหมายหรือตัวคู่กรณีเองก็ยังดีนะครับต่อมาข้อที่เก้าคือโปรไฟล์ของผู้ชักชวนอันนี้ผมให้ความสำคัญน้อยที่สุดนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้พวกฉ้อโกงเนี่ยมันชอบสร้างโปรไฟล์ดีชีวิตดีรถหรูอยู่บ้านดีชีวิตดีดีลงในเฟซอินสตาแกรม TikTok เนี่ยเพราะนั้นเราไปดูตรงนั้นอย่างเดียวคงไม่ได้คำว่าประวัติเนี่ยก็ต้องดูประวัติลึกๆจบการศึกษาที่ไหนมาทำธุรกิจอะไรมามันถึงรวยไม่ใช่อยู่ๆรวยมาแปลกๆเอ้ยเคยมีประวัติหลอกลวงมีประวัติอะไรอย่างนี้กับใครหรือเปล่านะครับสรุปแล้วเก้าข้อนะครับที่ผมขออนุญาตทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งคือหนึ่งผลกำไรสูงเกินสมควรไหมทำไมต้องเอาเงินลงทุนจากเราแผนการดำเนินงานความเป็นไปได้ความมีตัวตนของธุรกิจมีการเร่งรัดให้ลงทุนผิดปกติหรือเปล่าหรือมีการถึงกำหนดก็ไม่คืนต้นเงินชักชวนให้ลงทุนใหม่แล้วก็ไปชวนให้เราชักชวนคนอื่นมาลงทุนอีกเงินที่โอนก็โอนเป็นบัญชีใครก็ไม่รู้แล้วประวัติเนี่ยก็ชอบสร้างโปรไฟล์ให้ดีๆแปลกๆเนี่ยมีครบทั้งเก้าข้อคุณไม่ต้องคิดเยอะคุณถูกหลอกแล้วล่ะครับถ้าลงทุนไปแล้วก็รีบมาปรึกษาทนายความดำเนินคดีดีกว่าที่พูดไปเนี่ยก็คือหลัก pattern ของคนที่ชักชวนหลอกลวงให้ลงทุนเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงเพื่อนๆเราไปลองฟังดูแล้วดูว่าตรงกับสิ่งที่ตัวเองเจอหรือเปล่านะครับผมว่าในการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่มีอะไรง่ายๆแบบคุณลงเงินไปคุณได้ผลตอบแทนแน่นอนเหมือนผมทำธุรกิจทนายความเนี่ยมันต้องเหนื่อยครับมันต้องลงแรงมันต้องลงความรู้มันต้องทำอะไรหลายๆอย่างไอ้ธุรกิจประเภทที่เอาเงินไปให้เขาแล้วได้ผลตอบแทนเยอะๆเนี่ยถูกหลอกทั้งนั้นเชื่อผมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็น่าจะป้องกันปัญหาที่เพื่อนๆอาจจะถูกหลอกในอนาคตหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ